สวัสดีครับพี่น้องครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องแสวงฟาร์ม Channel ครับ แต่วันนี้อยู่กับผมเบ้าต้อมครับทีมงานช่องแสวงฟาร์ม Channel ของเราครับ ผมและทีมงานครับมาติดตามมา ลูกหงสยามครับที่คลอดได้ กับประมาณ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดมื้อนะแม่เนาะ
จ้าสิบเอ็ดมื้อ
ครับ เดี๋ยวมาถามแม่ครับแม่อยู่บ้านไหนแล้วก็ซื้อมาไหนครับแม่ขออนุญาตครับอ่าแนะนำตัวนะครับ
แม่พิมพาจ้ะ
ครับผม
อยู่บ้านนาเจริญตำบลนาจานอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นจ้ะ
ครับผมแม่เนาะ อ่ามื้อนี้ผมได้มีโอกาสดีเนาะแม่มาถ่ายอ่าลูกหงสยามที่คลอดได้ประมาณจักมื้อก็แม่
สิบเอ็ดมื้อจ้ะ
สิบเอ็ดมื้อเนาะ ครับ มาติดตามครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้เห็นนะครับ โครงสร้างลักษณะ ของหงสยามถ่ายทอดพันธุกรรมออกมาเป็นจั่งใดครับ ถือว่า พอใจว่าแม่ในการออกลูกมาครั้งนี้ครับของของแม่นี่ครับ
พอใจจ้ะ
เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
การในความคิดเห็นผมเนาะที่สายตาผมเห็นผมคิดว่า โอ้มัน แข้งขาดีแม่สูงแล้วก็ ลำโตดีครับ ลักษณะนี้คือ พอแล้วแม่เนาะ
จ้ะ
ได้พันธุกรรมพอมาเต็มๆนะแม่เนาะ
จ้ะ
บวกกับแม่นี่ให้ลูกดีเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แม่นี่ซื้อว่าไหนครับแม่
แม่นางจ้ะ
ซื้อแม่นางเนาะ แก้ได้จากลูกแล้วครับ
ได้หาลูกนี่จ้ะ
โอ้ได้หาลูกก็ถือว่ากำลังให้ให้ลูกดีแล้วก็นิ่งครับ อืม ก้นหางไงครับแล้วก็แข้งขาดีครับ สีออกสีออก ดำๆแน่ครับแต่ว่าออกเป็นเหลืองๆดำๆครับ
แรกเกิด แรกเกิดร้อยสี่ เท่าไหร่ก่อน
ตัวแม่นี่ความสูงร้อยสี่สิบสามนะแม่เนาะ
จ้ะ
ตัวแม่นี่ลำโตดีครับยาว สูงร้อยสี่สิบสามโอ้หายากครับหายาก นี่หาไปแล้วครับในราคา ตอนนั้นซื้อมาราคาแพงป่ะแม่
ตอนนั้นก็ว่ามันสุดๆแล้วเนาะสมัยนั้นเนาะ
ครับ ตอนที่แม่ซื้อควายมาเลี้ยงใหม่ๆนี่ ชาวบ้านนี่ว่าจังไดแม่มีความคิดเห็นจังไดกับการที่เขาซื้อควายมาเลี้ยงครับ
คนโง่เลี้ยงควาย
เขาเจ้าว่าคนโง่นะแม่เนาะ
จ้ะ เพิ่นว่าผู้ใดโง่ แล้วก็ อั่น มีแต่คนโง่ย่างนำก้นควายแหล้วเพิ่นว่า <laughs>
อืม แล้ววันนี้ผมก็เลยมีความคิดว่า เป็นคนโง่ในมื้อนั้นแต่ว่าเฮ็ดให้ให้ให้คนเห็นในมื้อในมื้อนี้แม่แม่ว่าการเลี้ยงควายมันเป็นจั่งใดเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ผมคิดว่ามันอาชีพเลี้ยงควายนี่ มันยั่งยืนบ่แม่
ยั่งยืน
เนาะ
จ้ะ
ครับยั่งยืนคือ
มื้อนี้เราเลี้ยงเขา มื้อหน้าเขาเลี้ยงเรา
อ๋อครับนี่ครับ เพราะว่ามันก็ออกลูกมา ปีต่อปีแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ปีต่อปีออกลูกมาตกตัวหนึ่งก็ได้หลายหมื่นครับ หลายหมื่นหลายบาท โอ้งามนะแม่เนาะโอ้เดี๋ยวว่างๆก็สิมาติดตามเรื่อยๆเนาะแม่เนาะถ้าเกิดแม่ใจดีแบ่งก็
จ้า
ก็ <laughs> ก็สิเอาไปพัฒนานะแม่เนาะโอ้งามงามมักนำแม่
จ้ะ
ดีได้แม่ควายควายแม่นี่ให้ลูกดีครับ แล้วก็บวกกับพันธุกรรมของหงสยามครับ แม่มีซื้อตั้งไหมครับ
ชื่อภูเขาจ้ะ
ซื้อภูเขาสยามเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อ๋อนี่ครับ ผมว่าใส่ได้นะครับใส่ได้เอาแต่หน่อยเลยแม่ แม่ได้วัดว่ามันออกไอ้ได้จากเมตรจากเซนครับ ออกมาเนี่ยครับ
ฮะ แปดสิบสี่เซนเนี่ย
โอ้แปดสิบสี่เซน
จ้ะ
บ่ธรรมดาครับแปดสิบสี่เซนโอ้
แรกเกิดแปดสิบสี่เซน
ลูกหงสยามครับ ได้ตัวผู้ครับ แม่ก็มักน้ำอยู่หรอกเนาะแต่ตัวผู้ก็สร้างนะแม่เนาะแต่ว่าขอให้มันปลอดภัยนะแม่เนาะ
จ้ะมักอยู่จ้ะ ขอให้เราปลอดภัย ขอให้เราได้เลี้ยง
ครับ
<chuckles>
อ๋อดีๆมานๆแม่ยาวได้แม่บักกันเนี่ยทั้งยาวทั้งสูงครับ ตาแต้มแจ่มจ้ำคอสามอ่อง ได้พอเบิดครับ หน้าตาหัวกะโหลกโคนเขาครับมาดีโอ้แม่นี่ก็ให้ให้ลูกดีครับงามมักน้ำครับแม่ แม่พาไปเบิ่งอีกตัวนึงนะครับ ออกลูกไม่พร้อมกันโอ้แม่กับพ่อแล้วหมานครับอีกครับเมื่อเนี่ย
แม่นี่ออกเมื่อวานนี่
อ๋อนี่ออกเมื่อวานนี่นะแม่เนาะ
จ้ะ
อันนี้เป็นลูกของผู้ใดแม่
เพราะ เพชรลำพูจ้ะ
เพชรลำพูอ๋อนี่ครับ
ความสูงเท่าใดฮะ มาวัดเบิ่งมัน
ความสูงไม่ได้วัดเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ควายไม่นี่เป็นควายลูกลูกแรกเนาะแม่เนาะ
จ้ะ อ่ะลูกลูกหลานลูกโซ่หุ่นเนี่ยเร็ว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 ลุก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  ลุกขึ้นลุกขึ้น
นี่ครับ โอ้แข้งขายาวครับ แข้งขายาวตาแต้มแจ่มจ้ำครบครับลักษณะควายไทย อุดมรัศนีควายไทยครับครบครับ แข้งขายาว
ตัวนี้ผสมเทียม
ตัวนี้ผสมทันเทียมแล้วแม่เนาะ ปีนี้นี่ได้ควายลูกคอกนี่จากตัวแม่
สามตัวแล้วจ้ะ
ได้สามตัวเป็นตัวผู้ตัวแม่แม่
มีแต่ตัวผู้หมด <laughs>
เอ้ยตัวผู้เบิดนะแม่เนาะเอาครับแม่ดีดี
จ้ะ
ก็ถือว่าหมานอยู่ครับออกมาตัวผู้ตัวแม่ก็ดีเบิดแล้วขอให้ปลอดภัยนะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับ คันคิดคร่าวๆนะแม่เนาะสมมติว่า แม่มีควายหาแม่เนาะแม่เนาะ ออกมาปีหนึ่งหาตัว เอาตีขี้ไล่ขี้ไล่ เลี้ยงออกมาประมาณปีสองปีก็ได้แล้วเนาะแม่เนาะเงินแสนสองแสนเนาะ
จ้ะ
อันนี้คือคือคิดเล่นๆเนาะแม่เนาะ
แม่น
อืม อ่าแม่อยากให้ฝากอ่าถึงเกษตรกรรุ่นรุ่นใหม่หรือว่า คนที่กำลังอยากหาควายมาเลี้ยงนะแม่ ก็อยากจะฝากอ่าข้อคิดดีๆนะแม่ครับ
จ้ะเฮาก็ เฮาเลี้ยงเขามื้อนี้มื้อหน้าเขาสิเลี้ยงเฮาเฮาบ่ต้องไปคิดยาก
ครับผม
ต่อไป
ครับ
หากขอแต่ว่าเฮาเลี้ยงเขาไปก่อน
ครับผม
มันสิอยู่โตประมาณสามปี ปีสี่ปีห้าไปก็ ก็นับได้เลย
ครับ เห็นไหมแม่เนาะ
จ้ะ
คือข้อคิดดีจากแม่เนาะแม่เนาะคือเขา เลี้ยงเขาในมื้อนี้ครับเดี๋ยวมื้อหน้าเขาจะเลี้ยงเขาครับ
จ้ะ แม่น
คือ อ่าคล้ายๆแบบคนเลี้ยงควายครับควายจะเลี้ยงเขาในภายภาคหน้าครับพี่น้องครับ
จ้ะ <laughs>
เดี๋ยวพาไปเบิ่งรายละเอียดของลูกหงสยามอีกรอบนึงครับ มักไหมครับโอ้มักไหมผมมักแฮงครับ
อ่ะเชิดหน้าดูลูกเชิดหน้าดู พวกเขา
ควายน้อยแค่
เชิดหน้าไปลูก
สิบเอ็ดมื้อนะแม่เนาะ
เชิดหน้าไปลูกจ้ะสิบเอ็ดมือ เชิดหน้าลูกเชิดหน้าอ่ะยืน ยืนตรงๆยืนตรงๆขาป้องขาป้องลูก
ถูกไหมแม่โอ้ สามอ่องพ่อแม่ หน้าตาได้พอ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แม่ เกือบเกือบเต็มร้อยเลย มาดีมาดีแม่มาดีครับ ไว้สิบเอ็ดมือครับ สูงยาว เขาเลี้ยงแบบนี้ก็ถือว่ามันไอ้มันคุ้นเคยกับคนเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ก็บ่มีความกิริยาท่าทางว่าเออจะจะร้ายหรือหยังเนาะแม่เนาะ
บ่มี
ครับควาย
มีแต่ได้ย่างเข้าใส่เรา <laughs>
ครับ ควายควายน้อยควายหยังนี่ก็คล้ายๆแบบว่ารู้จักกลิ่นเจ้าของก็ย่างมาหานะครับ คือการที่เราฝึกแต่น้อยครับ ได้จับได้ลูบได้คลำเนาะแม่เนาะ
แม่น
คันควายเลี้ยง
คนเลยท่านเบิดแล้วก็จ้อยจัดได้เลย
ฝูงใหญ่นี่ ครับเลี้ยงควายฝูงใหญ่นี่ก็สิมีกิริยาท่าทางที่ตื่นคนครับ
ผมมีโอกาสได้กินดอกแต่มันบ่มีหรอกน้ำ
จ้ะ ตื่นแหน่แต่เจ้าของก็จำได้ก็บ่
เดือนนี้เดือนสุดท้าย
ครับ
เป็นหยัง
เดือนกันยาบ่ตกนี่ก็ ถอย
อืม
หอมภู หอมภู
เขาเลียเราเลย ต่อไปเขาก็สิจำกลิ่นเราได้
ปีนี้บ้านภู
ครับ
ไหลลงมาห้วยไผ่
ตอนนี้แม่มีจักตัวครับควายทั้งเบิดครับ
เครื่องทาง บ่ฮอด
สิบเอ็ดตัวจ้ะ
ห้วยยาง
สิบเอ็ดตัวแล้วแม่เนาะ
ฮอด
จ้ะ
ครับ
นาพ่อใหญ่สามหยุด บัดนี้น้ำนาพ่อใหญ่มา
โอ้บรรยากาศดีนะแม่เนาะครับ อยู่กับไอ้
ไหลออกมา
ติดภูติดผานะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับบรรยากาศดีโอ้มักมักครับ
ไหลออกมาล้นนาเอาโคขวมมาทางนามา
เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศโดยรอบครับ
หาลงมานาเถ่าหนูจาน
ติดภูเขาครับ
นายายมุย นะ
แม่ก็เลี้ยงควายแล้วก็เฮ็ดไอ้นาควบคู่กันไปนะแม่เนาะ
เอา เป็นใต้ลงมาลงไปฮอดหนองเลี้ยงอยู่
จ้ะ
เดี๋ยวนี้น้ำหนองเลี้ยง
เลี้ยงควายกับเฮ็ดนานี่แม่ก็อยู่ได้เนาะแม่เนาะ
แก่ที่เครื่องหักบ่เครื่อง
อยู่ได้แล้ว อยู่แบบพอเพียง
อ่าครับ ครับอยู่แบบพอเพียงครับ
บัดนี้ ฝนบ่ตกบัดนี้เจ้าจูบคอยจูบบัดนี้แห้ง
เลี้ยงควายควบคู่
สากับเลี้ยง
เลยบัดนี้
ครับ
ปูเลี้ยงปลาเรา
ลงไปฟ้าตอกแล้วเลยนะ
เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่
ครับแม่ดีแล้วครับดีแล้วครับ
เราก็บ่ต้องไปซื้อเพิ่นกิน
ครับผม
ไก่พันไข่ก็เลี้ยง ไก่บ้านเราก็เลี้ยงปลาเราก็เลี้ยง
ครับ
แต่ว่าที่
ครับ
<laughs>
บ่ให้มันให้ให้ที่บ่ให้นะ
ต่อไปก็
ให้น้ำมันแห้ง
เป็นจั่งซี้ล่ะแม่ก่อนจะอยู่รอดครับ
แต่ว่ามันลงนั่นแน่ที่สูบ
เศรษฐกิจช่วงนี้
เอาไว้ถึงไว้ถึงไว้ถึงไว้
ก็ บ่ดีปานใด แต่ว่าเราก็อยู่แบบพอเพียงก็อยู่ได้เนาะแม่เนาะ
แม่น เราอยู่แบบพอเพียงอยู่ได้ เราเฮ็ดกินของเรา
ครับผม
อยู่บ่ได้ดอกทางบ่แห้งถ้าฝนบ่ตกมาบ่ได้เปลี่ยนแล้วก็ที่
เอง
เอาสำหรับพี่น้องครับมื้อนี้ผมบ่าวต้อมทีมงานช่องแสวงฟาร์มครับ
โอ้น้ำไม่สาโอ้ขอตัวที่เอาหนองเลี้ยงมันขึ้นไปหน้าแล้ว
ก็พาพี่น้องมาติดตาม ไอ้ลูกหงษ์สยามครับ ที่เกิดได้ประมาณ สิบเอ็ดมื้อครับ มีลักษณะที่โครงสร้างที่มาดีครับ ลูกหงษ์สยามครับ มาดีครับ ตัวนี้น่าติดตามครับผม กับมื้อนี้ผม
นักวิชาการของ
อ่า บ่าวต้อมกับทีมงานและก็แม่
เขาคาดว่า ยี่สิบปีที่ผ่านมามีปีนี้
มื้อนี้ มาถ่ายทำให้พี่น้องได้รับชมกันครับ
แล้ง ด้วยกัน
กะจั่งใดครับมื้อนี้ผู้ใดมาคลิปนี้ครับเบิ่งแล้วก็ ขอให้กดไลค์ครับ กดแชร์แล้วก็
มอง
กด Subscribe นำครับ
วันนี้ที่เป็นมองได้
ผมก็สิพาไปถ่ายให้เห็น
มอง มองดีก็ดีนะมองบ่ดีคนก็ตกเป็นย่อมเป็นย่อมไป
ในมุมมองของควายที่ กำลังพัฒนาแล้วก็ พัฒนาแล้วหรือเปิดราคานะครับก็
จึงบ้านสันจอด
กดติดตามกันเรื่อยๆครับมื้อนี้ผมมาต้อมกับแม่ก็ต้องขอ
ปีกายนี่น้ำบ่มาดิ บ่มี
กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ปีนี้
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ว่าปีนี้ดีกว่าปีกายนี่